สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ ผมจะนำพระสมเด็จนะครับ เกศไชโยนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่า สมเด็จเกศไชโยนั้นเราจะมี ข้อสังเกตตรงไหนบ้างนะครับ จุดสังเกตของพระสมเด็จนะครับ เกศไชโยนะครับ ว่าเรา จะสังเกตตรงไหนได้บ้างนะครับ การเรียนรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จทั้งสามวัดนะครับ แต่ละคลิปที่ผมนำพระมาให้ท่านชมนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ คือ เนื้อพระนะครับ สังเกตเนื้อพระก่อนเลยนะครับ เพราะว่าท่านสร้างพระมา100 กว่าปีแล้วครับ จุดสังเกตอย่างแรกของสำหรับผมนะครับสำหรับตัวผมคือว่าผมจะดูเนื้อก่อนครับ เพราะว่า ความเป็นธรรมชาตินะครับผ่านเวลา มาเป็นธรรมชาตินะครับ พระท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระนะครับ จะมีการแตกลายงาบ้างนะครับ ต่างๆนานานะครับ ความเก่านะครับ สังเกตต้องเป็นสิ่งสำคัญเลยคือเอกลักษณ์นะครับ ของสมเด็จทั้งสามวัดก็คือว่าเป็นพระเนื้อผงนะครับ นี่คือเอกลักษณ์นะครับ เนื้อพระนะครับ ผมไม่ใช่พิมพ์ทรงนะครับสำหรับผมไม่ใช่พิมพ์ทรงนะครับสำหรับผมคือว่า เนื้อพระนะครับ คือเอกลักษณ์นะครับ เพราะว่าเนื้อพระต้องเหมือนกันนะครับ ทั้งสามวัดนะครับ ทุกพิมพ์ด้วย นะครับ สร้างจากพระ เนื้อผงนะครับ จากเปลือกหอยเหมือนกันนะครับ บางท่านบอกว่า พระสมเด็จสร้างจาก แป้งบ้างอะไรบ้าง ผมว่า ท่านต้องศึกษาใหม่นะครับ เปิดใจด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่เปิดใจนั่นท่านไม่ได้ออกทะเลนะครับ <laughs> ท่านออกมหาสมุทรเลยแหละครับ เพราะว่าแป้งนั้น ทำมาจากพืชนะครับ ไม่สามารถจะมาทำเป็นพระสมเด็จได้นะครับ เพราะว่าพืชก็มีการย่อยสลายนะครับ สิ่งที่เราจะสังเกตเนื้อพระนะครับ ก็คือว่าเป็นพระ วัดเกศไชโยนี่เป็นพระเนื้อละเอียดนะครับ เวลาเรากดลงในพิมพ์ปั๊บความนึกแน่นนะครับ ของเนื้อพระก็จะ ดูนึกแน่นนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ผ่านการเวลามา100 กว่าปีนะครับ ท่านก็จะแตกลายงานะครับ แตกลายงาเป็นธรรมชาตินะครับ แตกลายงาทั้งองค์นะครับแต่ทั่วองค์เลย นะครับเห็นไหมครับสังเกตแตกลายงาทั่วองค์นะครับ ถ้าผิวพระเปิดปั๊บ เนื้อพระข้างในก็จะเป็นสีขาวนะครับ ขาวใสนะครับ ขาวใส นะครับลักษณะนี้ง่ายๆเลยครับก็จุดถ้าเราสังเกตแค่นี้ได้ นะครับ นี่คือว่า เราได้จุดสำคัญแล้วนะครับ สิ่งสำคัญต่อมาก็คือครับมวลสารนะครับ5ชนิดมวลสารหลัก5ชนิดต้องมีอยู่ในองค์พระนะครับ ดินเจ็ดโปงดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนะครับ มีลักษณะอย่างไรนั้นเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะบอก นะครับจะเล่าจะพูดให้ฟังครับว่ามันจะมีลักษณะอย่างไรครับต้องมีนะครับ ดินมวลสารทั้ง5ชนิดนี้เป็นมวลสารหลักนะครับจะไม่ย่อยสลายนะครับถ้าเป็นมวลสารรองแบบ มวลสารรองก็จะเป็น ว่านนะครับ108นะฮะนั่นคือมวลสารรองนะครับ ก็จะ มวลสารรองนี่ก็จะมี มากได้น้อยได้ไม่มีได้นะครับ ก็ อาจจะย่อยสลายได้นะครับเพราะว่าเป็นมวลสารรองนะครับ แต่มวลสารหลักต้องมีนะครับผมจะเน้นที่มวลสารหลักก่อนนะครับ ลักษณะ ดูเห็นไหมครับ ดูเนื้อพระเห็นไหมครับท่านผิวพระเปิด นะครับทั้ง มีข้าวนะครับใส่ นะครับเนื้อพระจะดูแกร่งนึบนับนึบแน่นนะครับ ตึงมือน้ำหนักต้องมีน้ำหนักนะครับ ตึงมือเลยนะครับ นี่คือจุดสังเกตอย่างแรกนะครับมวลสาร ต้องมีนะครับเม็ดดำนี่คืออะไรนะเม็ดเทาสีเทาคืออะไรนะครับ สีแดงคืออะไรนะครับ สีขาวขุ่นคืออะไรนะครับ บางทีเราใช้กล้องนะครับส่องลงไปนี่เราอาจจะเห็นแบบ ยิบยิบยับยับเหมือนสายนั่นก็คล้ายๆเป็นสายอะไรต่างๆเนี่ยนั่นก็คือมวลสารชนิดหนึ่ง ก็คือมวลสารชนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับ นี่ครับ ลักษณะเนื้อพระนะครับ ตรงฐานชั้นที่2ก็จะเป็นตำหนินะครับที่ว่า เสียหลายๆท่านนะครับอาจจะน่าจะ ชี้ให้เราดูนะครับ เราจะมีเส้นติดข้างล่างนี่ครับอาจจะ มีบ้างมี ติดไม่เต็มครับติดประมาณสักครึ่งเดียวนะครับ อันนี้ก็ ขีดข้างบนครับนี่ก็คือว่าตำหนิในพิมพ์นะจะมีบางองค์ก็ติดได้นะครับติดชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับมันเอามาเป็นในหลักในการดูพระ ไม่ได้นะครับผมไม่ใช่เซียนนะครับผมไม่ดูตามเซียนนะครับ แผ่นพระเนื้อผงนะครับมันไม่ใช่พระที่ทำมาจากเนื้อเหล็กเนื้อตะกั่วเนื้อทองแดง ใช่ไหมครับนี่คือพระเนื้อผงนะครับเราจะเอาตำหนิตรงนี้มาตัดสินความเป็นพระแท้เก๊ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับ ครับพระแท้สิ่งสำคัญอย่างแรกคือเนื้อเขานะครับความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ ต่อมาก็คือมวลสารทั้ง5ชนิดนะครับ สุดท้ายก็คือว่าพิมพ์ทรงนะถ้าสองอย่างแรก นะครับมีครบ พิมพ์ทรงก็มีมิติอยู่แล้วครับนะครับ ก็พวกนี้ที่ว่าบรรดาท่านเซียนสอน นะครับ ขีดนะครับขีดนะครับ ฐานชั้นที่สองนี้จะเว้า นี่ครับ จะเว้า อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีเส้นนะครับ บางองค์ก็ติดไม่ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเราอันนั้น เป็นถือว่าถ้าติดก็ถือว่าเป็นพระ สวยอย่างนี้ดีฟ้าครับแต่มาตัดสินความเป็นเก๊แท้ไม่ได้ครับ ใช่ไหมครับ เนี่ยลักษณะวัดเกตนี่จะดูง่ายครับวัดระฆังนะครับเพราะว่า เนื้อพระจะเป็นอย่างนี้ได้จะแตกลายงานอย่างนี้ได้ต้องใช้เวลานะครับเป็นร้อยร้อยปีนะครับ นะครับ นี่คือจุดสังเกตง่ายๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูพระที่เขาทำเรียนนะครับนะครับ <laughs> ผมเก็บไปศึกษาครับเอาให้ดูเห็นไหมถ้าคนแม่นพิมพ์ปั๊บก็จะเห็นจะรู้เลยครับว่าไม่ใช่นะครับ นะครับยังครับ ผมเห็นมาก็หลายองค์นะครับที่มีคนมาให้ดูบ้างอะไรบ้างก็ไม่ครับเป็นพระที่ทำเรียนทั้งส่วนมากนะครับ พระแท้ต้องเนื้อต้องมีลักเป็นอย่างนี้ครับ เนื้อต้องแบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องมวลสารนะครับ มวลสารหลัก5ชนิดนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอให้ทุกคน นะครับมีพระสมเด็จแท้ไว้ครอบครองไว้บูชากันนะครับขอบคุณมากครับ